สวัสดีครับ ตั๊ก TK นะครับ วันนี้ลองรีวิวจะพามารีวิว Toyota Vellfire 2.5 ZG Edition ปี 2017 สีเทาครับ ดูรอบๆก่อนครับ เดิมๆจะเป็นแบบนี้นะครับ คือก่อน Minor Change จะเป็นแบบนี้ ล้อเดิมจะเป็นลายนี้ ยาง Bridgestone ปี 2023 ครับ โช้คเป็น Tein ครับ ตัวปรับได้นะครับ ดูด้านหลังครับ ฝาท้ายเปิดไฟฟ้าอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปิดมันจะมีปุ่มปิด ปิดรีโมทได้ ปิดอันนี้ได้ ปิดด้านในได้ เนี่ยครับ ดูรอบๆครับ เนี่ยน็อตมันเดิม ซีลเดิมหมดครับ แล้วก็ คันนี้หัวหมอนมีนะครับ นี่มีถุง ทั้งถุงทั้งหัวหมอนครับ เนี่ยครับ อยู่ในนี้ครับ ยางอะไหล่ยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านในครับ ห้องโดยสาร เบาะปรับไฟฟ้า 4 ตัวนะครับ จอเป็น Android แล้ว พวงมาลัยมัลติ Ambient Light อะไรปกติครับ ด้านหลังจะเป็นมิกกี้เมาส์นะครับ ปรับไฟฟ้านี่นะครับ เนี่ยเอนแล้วก็พักเท้านะครับ แต่เวลาเลื่อนน่ะ มันต้องปรับตรงนี้นะครับ ทุกตัวนะครับ จะเป็นอย่างนี้หมด ไม่มีเลื่อนไฟฟ้าครับ เดี๋ยวผมพาดูในห้องเครื่องครับ เนี่ยครับ สังเกตดูพวกตามน็อตพวกนี้ครับ ไม่มีไขขยับครับ คานเดิม ฝากระโปรงเดิม เนี่ยครับ ไม่เคยพ่นสีด้านในนะครับ แล้วก็ กระจกเดิม น็อตเดิม ทุกจุดครับคันนี้ ไฟไม่เคยล้างนะครับ ไฟยังเป็นไฟเดิมอยู่นะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียว ปีคศ 2017 นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,790,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มยอด ขึ้นอยู่กับเครดิตผู้เช่าซื้อนะครับ รุ่นนี้จริงๆแล้วเนี่ย มันขายกันราคาประมาณตั้งแต่1.89 ล้าน 1.85 ล้าน ประมาณนี้ แต่คันนี้ที่ขายอยู่1.79 ล้านอ่ะ เนื่องจากว่าไมล์มาประมาณแสนกว่าโล ประมาณนี้ก็เลยต้องขายราคานี้ครับ แล้วก็ที่เหลือคือน็อตเดิมกระจกเดิมทั้งหมดเลย สนใจติดต่อ 0812525255 ขอบคุณครับ